แน็กชาลี เดือดโดนโกง แฉยับคู่ผัวเมีย ลั่นชื่อชัดจะไม่ไว้หน้าอีกต่อไป ไม่ได้เห็นกันง่ายๆสำหรับแน็กชาลีในโหมดเดือดๆ แต่ล่าสุดเจ้าตัวคงทนไม่ไหวได้ออกมาโพสต์ถึงคนโกง แฉคู่ผัวเมีย ผัวขี้โกง เมียสนับสนุน แถมยังขู่แจ้งพรบคอมด้วย ว่าจากนี้เนี่ยจะไม่ใจดีแล้วนะ โดยแน็กชาลีก็ได้โพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าใครโกงอะไรผม หลอกตังผมทำผมเสียเวลา ตั้งแต่พรุ่งนี้จะไม่เป็นคนใจดีละ ยิ่งพวกโกงแล้วยังไม่รู้สึกตัว ยังกล้ามาพูดบอกว่าจะใช้พรบคอมกับผมเนี่ย เดี๋ยวรู้กัน ผมไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะ ยิ่งคู่ผัวเมีย ผัวโกง เมียช่วยส่งเสริมเนี่ย โมโหจริงๆสุดๆ ดีแค่ไหนแล้วที่ไม่เคยลงรูปคนโกงหรืออะไร เพราะเห็นว่ามีแต่รูปลงคู่กับลูกแล้วก็เมีย เราไม่อยากจะให้มีผลกระทบกับเด็กหรือว่าคนใกล้ตัวที่ไม่รู้เรื่องแต่ว่าตอนนี้ดันเจอคู่ผัวหลอกเมียพิมพ์เก่ง คนแรกเลยทั้งโกหกทั้งหลอกฆ่า แล้วก็หลายเรื่องเลย ผลัดวันมา สามถึงสี่ เดือนแล้ว นี่มันตอแหลจริงๆ ถ้าพรุ่งนี้ยังผิดคำพูดอีก จะไม่ไว้หน้าพวกเองแล้วนะ เมียเองด้วย ทำพูดบอกให้ข้าเนี่ยเตรียมหาทนายกับจะใช้พรบคอม น่ากลัวจังเลย คู่เองช่างเหมาะสมกันจริงๆนี่เห็นคนลงรูปยุคเก่าๆ ก็เลยหารูปผมเองตอนยุคไฮไฟว์แต่ละรูปเนี่ย หุ่นดีขาสวยตั้งแต่เด็กๆเลย ยิ่งโตยิ่งสวย ผมพิมพ์แล้วดูโหดขึ้นไหม เป็นการพิมพ์โหดๆครั้งแรกเลยนะ